足りないものを望んだら、僕じゃない僕に出会ったよ。それでも前に進んだの。クラクラしちゃう夜も、足りない僕を愛してよ。大人が僕を育てたの。君には僕が見えるかな。孤独なピエロが。ねえ僕が分かってももう抱きしめなくていいんだよ。Hey ねえ僕が分かったらもう一度笑ってくれるかな。
อืม AU นี้นะ ก็นะ ขอกันมาเกือบทุกคลิป ใต้คลิปไม่มีคนพูดถึง AU นี้กันบ่อยมากนะ ก็นะนำมาทำกันหน่อยก็แล้วกัน Underband มั้งนะ ตอนนี้เปิด Google แปลภาษาแปลไปด้วยเนี่ย มันชื่อว่า AU Underband นะ ซึ่ง เอ่อเท่าที่ผมลองศึกษาและหาข้อมูลเท่าที่ทำได้ มันไม่ได้มีจุดกำเนิดมาจากอะไรฮะ มันเป็นเพียงแค่ AU ที่แม่งสลับเพศกันนี่เอง คือพวกแซนนะ กลายเป็นตัวละครหญิงกันไปนะ ส่วนพวก แบบว่าไงเดี๋ยวพวกทอเรียล พวกแบบเรียกว่าแบบตัวละครที่เป็นผู้หญิงมาก่อนนะ กลายเป็นผู้ชายกันไปนะ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของ AU นี้นะ ซึ่ง Underband เนี่ยเป็นเพียงแค่ AU ที่ว่าสลับเพศกันนั่นเอง แต่ไอ้ที่มันโด่งดังและน่าสนใจก็คือความมุ้งมิ้งของมันเอง คือมันแบบเปลี่ยนเพศได้สุดยอดมากนะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าอันไหนจะเป็น อันไหนเป็นเป็นแบบแซนของจริงนะ อันไหนมันเป็นแบบลูกแซนที่ที่ของแท้หรืออันไหนเป็นแบบของปลอมนะ ก็นะ เอาว่านะ ผมหาตัวตนของ เอาว่าผมนั้นนะ หาตัวตนของแซนจริงจริงๆไม่เคยเจอนะ เอาว่านะแซนของ AU เนี้ยอาจจะเอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะ ไอตัวหมวกสีเหลืองนะ ก็นะ ซึ่งท่านอาจจะถามผมว่าทำไมมันไม่ใช่ตัวสีตัวสีเงินตัวสีฟ้าแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ เนื่องจากมันแบบไม่ได้เขียนเอาไว้ให้นะ อืม
ไหว
คือแบบคือแบบว่าอะไรเนี่ยอันดานี่คือเปลี่ยนเป็นผู้ชายไปแล้วนะ
ไม่ไหวก็ไม่ชอบเข้ามา
แล้วคือแบบแบบว่าไงเดี๋ยวมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะพาเพลัสนี่รู้สึกว่าจะตัวสีเขียวพาเพลัสนี่คือสีเขียว แซนนี่คือสีส้มนะ ก็ไอเนี้ยมันเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนลักษณะแล้วก็เพศของตัวละครไปเยอะนะ
เข้าใจกูว่า เพื่อน ต่อให้กูตายกูก็จะเอาให้เพื่อน
คือ AU เนี้ยแบบว่า
แย่ซับคุณภาพเพื่อนกูตาย
เรียกว่าไงเดี๋ยวแอสแอสกอร์นี่คือเปลี่ยนเพศไปเลยนะ คือ AU เนี้ยแม่งเป็น AU ที่แบบเปลี่ยนเพศกันไปอย่างเยอะนะ อันนี้ก็เป็นเฟลในฉบับในฉบับของเออไอเนี้ยเออไม่ใช่ดิไอนี่มันสวับเฟลนี่หว่าอันนี้สวับเฟลนะ ซึ่ง ไอ้รูปภาพที่ผมเปิดมาให้เรื่อยๆก็อันหนึ่งก็จะเป็นของแบบ
มันไม่ลุกมาเลย
Underfell อันหนึ่งก็อาจจะเป็นของแบบ Swap Fail ไปนะซึ่ง AU เนี้ยก็เป็น AU ที่แบบเปลี่ยนเพศกันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไอที่มุงมิงก็คือแบบพวกตัวละครใน AU เนี้ยแม่งมันแบบ
ทิชค่ะทิชทิชไม่ด้วยทิชกู
ใส่หมวกนะ AU เนี้ยคือแบบใส่แต่คนนี่คือแบบใส่หมวกกันเยอะแยะนะ
ตอนไม่ตาม
เอาไปรัดนี่
ตามยิ่งชีพ
สีเขียว กับเมกาตอนที่แม่งโอจีจี
อะไร
เอาว่าช่างมันแล้วกันเนื่องจาก AU เนี้ยเป็น Underband เนี่ยมันคือแบบแบบว่าเป็น AU ที่แบบตอนแรกผมก็นะ พอเข้าใจเนื้อเรื่องว่า AU Underband เนี่ยเป็น AU ที่พวกแบบ ตัวละครใน AU เนี้ยนะเขาเป็นแบบสลับเพศกันนะก็เนื้อเรื่องเหมือน Undertale แต่ตัวละครแม่งสลับเพศกันนะ นี่แหละคือความเป็นไปของ AU นี้นะ อืมแล้วก็ เอ่มไอที่ผมรู้สึกแปลกใจก็คือ AU เนี้ยแม่งคือแบบ มีการแตกแขนงออกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ง Underband เนี่ยมันไปลามถึงอะไรนะ Unfail Underband Fail นะหรือแม้แต่ Underband Swap นะหรือแม้แต่ อะไรนะ <coughs> Swap Band Fail ก็มี เอ่อ Swap Fail นี่มีคำว่า band เข้าไปก็กลายเป็น AU นี้นะตามภาพ Underband ซึ่ง ไอ้ผู้ไอ้ที่ผมรู้สึกแปลกใจก็คือ AU เนี้ย <coughs> แม่งคือแบบแบบว่าไงเดียมันเปลี่ยนเพศไปกันซะโอ้โห จี จี กันเลยนะ <laughs> แม่งคือแบบมัน
กลับบ้านมาไม่ไหว
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เราต้องกลับ
คือมันแบบเปลี่ยนพวกตัวคอแซนเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงนะซึ่งจีแซนนี่โอ้โหเป็นร่าง หญิงนี่โอ้โห คือทั้ง AU ผมรู้สึกว่านะ Underband เนี่ยถ้าเกิด เนื้อเรื่องของ Underband ก็เหมือน Undertale ปกตินั่นแหละฮะแต่พอ พอเอา Underband เนี่ยไปเรียบเรียงในฉบับ AU ก็ตามนี้เลย อะไรทอเรียวจาก Underband โลกหลักแม่งทำไมแซนจากแต่ละจักรวาลนี่คือแบบ Underband จากแต่ละโลกแม่งรักทอเรียว AU หลักนะ Underband AU หลักคือมีทอเรียวนะทอเรียวของ Underband เนี่ยเป็นผู้ชายนะก็ พวกเราสาวๆตัวน้อยนะ แม่งแต่ตัวนี้แม่งโคตรน่ารัก จี จี ส่วนอันนี้อะไรนะ Under Swap Band Under Swap Bar Band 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 อะไรอะ Under Swap Band แล้วก็อะไรนะ Under Band นะ
ไม่ถึงโอ้ยไม่ถึงสีไม่ถึงโอ้ย
ก็ตามนี้นะ ซึ่ง AU เนี้ยคือแบบว่า โอ้ย มุงมิงเกิน นะเอนี่ AU เนี้ยคือแบบมันมุงมิงเกินไปนะ AU นี้มันมุงมิงโคตรๆบวกกับว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยนะ
ที่แบบนี้
โอเคมาต่อในรอบตอนนี้นะก็อาจจะมีเสียงแทรกเพราะไอ้น้องสาวน้องสาวผมเนี่ยแม่ง เล่นแอลเสียงดังนะช่างมัน มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งก็นะ มันมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วเหรอเนี่ย Underband เอาไปว่านะในเรื่องมันก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะก็ ทำใจนะเนื่องจาก AU นี้แม่งเน้นความน่ารักกันไปนะมันก็ไม่ได้มี แบบจุดเด่นอะไรมากนะแต่มันมีจุดเด่นเกี่ยวกับการที่ว่าตัวละครใน AU เนี้ยแม่งมุงมิง มุงมิงแสดโอ้โหโคตรมุงมิง นะ แอดกอร์แม่งเป็นผู้หญิงไปแล้วนะ ซึ่งไอ้ที่ผมรู้สึกแปลกใจก็คือ AU เนี่ยแม่ง กัสเตอร์บัสเตอร์อะไรเป็นของจริงอะไรเป็นของปลอมนะซึ่งพอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า fic นี่จะลักษณะเป็นยังไงนะรู้สึกว่า fic ของ AU เนี้ยแม่งก็นะ น่าจะถูกจัดให้เป็นผู้ชายแทนนะ AU นี้นะ บวกกับ AU นี้เท่าที่ผมลองสังเกตดูแล้วรู้สึกว่าแซนนี่จะปลื้มทอเรียวที่เป็นร่างผู้ชายมากๆนะ ก็นะ โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย AU นี้ก็นะมีข้อมูลอยู่เพียงเท่านี้นะอยู่เพียงเท่านี้อืม จากโลกนี้แม่งคือแบบ มันเป็นการเปลี่ยนเพศเฉยๆนะก็นะ นี่แหละคือสิ่งที่ผมมาเล่ากันในวันนี้นะ Underband นี่คือเป็นการเริ่มต้น AU ใหม่อีกครั้งนะ ก็สำหรับ AU แต่ละ AU นะมันก็มีบางอย่างที่มันเป็นที่มันเป็นแบบแนว AU แบบเริ่มต้นใหม่หรือแบบเป็น AU กำเนิดใหม่นะ หรือบาง AU นี่ก็จะเป็น AU แนวที่เรียกว่าเออ เป็น AU โลกโลกคู่ขนานก็มีนะ AU โลกคู่ขนานเนี่ยผมบอกตามตรงนะ เล่ายากกว่า AU ที่มันเป็นแบบ AU แบบต้นกำเนิดมาใหม่นะคือ AU ที่มันเป็นแบบโลกคู่ขนานนี่คือแบบ แบบว่าไงเดี๋ยวเล่ายากโคตรๆนะโอเคช่างมันนะเอามาต่อ ก็นะ จบแล้วนะสำหรับ Underband ที่เหลือก็จะเป็นความมุ้งมิ้งจากแต่ละตัวที่ถูกเอามาวาดเป็น Underband นะ ซึ่งผมว่านะการที่แบบ เรียกว่าไงเดี๋ยว Underband ใน AU นี้ผมว่านะเท่าที่ดูมา มันดูมุ้งมิ้ง จริงๆแม่งมุ้งมิ้งเกินนะแต่ละโลก นะ เคมี่แม่งเป็นผู้ชายเนี่ยเพิ่งรู้ ช่างมันนะตอนนี้ก็นะ ทั้ง AU ก็ กำลังบ่งบอกว่า AU เนี่ยแม่งคือแบบ ตัวละครหญิงแม่งเยอะมากนะคือมันเปลี่ยนจากตัวละครที่เป็นผู้ชายให้เป็นผู้หญิงนะก็เยอะมากจริงๆนะ เอาเป็นว่านะ เราเลิกพูดซ้ำกันดีกว่านะเรามาจบงานนี้กันเถอะ <coughs> จบงานนี้ก็คือการสรุป ถ้าเกิด ทุกท่าน ฟังสรุปนี้ก็นะก็เป็นเพียงเหมือนการพูดซ้ำไปนะ เหมือนการพูดซ้ำไปซ้ำมานั่นแหละสรุปง่ายๆ AU นี้แม่งเปลี่ยนเพศนะ เปลี่ยนเพศตัวละครผู้ชายให้กลายเป็นตัวละครหญิงนะแล้วแม่งเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงแม่งให้กลายเป็นตัวละครผู้ชายนะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวของ AU นี้นะรู้สึกว่าจะเน้นไปทางด้านความน่ารักนะเนื่องจากมันเป็นผู้หญิงกันเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนเพศกันไปเยอะนะสำหรับ AU นี้ก็ จบแล้วนะความจริงมันมีรูปจากตัวละครแยกมาอีกนะ มันมีรูปแยกออกมาอีกมากมาย ซึ่งผมก็นะ ขอมาไว้เพียงเท่านี้นะ เนื่องจากแต่ละตัวที่แม่งมันเป็นแบบ Underband เนี่ย คือมันเป็นตัวละครผู้หญิงนะ ซึ่ง Underband ตัวจริงเนี่ย มันจะเป็นแบบ Underband ตัวหัวเหลืองๆนะ ซึ่ง Underband แซนเนี่ย ก็จะมี Underband แบบ ยู ที ก็คือตัวนี้นะ ตัวหัวฟ้าๆเนี่ย แต่ว่าบทไม่ค่อยมีนะ
ไม่น่าเลย
นั่นก็คือแซนที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะ Underband ซึ่งผมก็นะคิดไม่ออกเหมือนกันว่า คิดไม่ออกเหมือนกันเนี่ยว่า Underband มันแบบเรียกว่าไปเชื่อมโยงกับโลกไหนได้ได้อีกนะ จากสภาพ AU แม่งก็เท่าที่เห็นมาโคตรมุ้งมิ้งนะ หืม เอ่อ จบดีกว่า ผมรู้สึกว่ายิ่งคนโลกไปนี่คือ เรียกว่าไงเดี๋ยวเจอแต่ความมุ้งมิ้งมากขึ้นนะฮะ ยังไงก็เรามาจบงานนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกแปลกๆแล้วว่ะ เนื่องจาก Underband ตัวจริงเนี่ยจะเป็นแบบตัวสีเหลือง ตัวสีส้มๆมันส้มๆเหลืองๆนะ ซึ่งมาสีชมพูนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะ แต่ช่างมันนะ ยังไงก็ตามสำหรับวันนี้ก็นะ ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับ Underband นะ ก็มานั่งฟังข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ ก็ยังดีที่ AU ที่การเล่าประวัติตัวละครครั้งนี้แม่งยังมีสาระอยู่นะ เล่าประวัติตัวละครบางครั้งแม่งก็นะ เป็นอะไรที่แบบเจ็บคอโคตรๆแล้วก็ไม่มั่นใจไม่มั่นใจว่าจะหาสาระให้คนดูยังไงนี่แหละ นะ อืม เออ แล้วก็มีข้อเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึกว่า เอ่อ Underband Swap เอ่อ อุ๊บ อุ๊บ Underband Swap นะ คือเป็นการแบบเอา Under Swap ผสม Underband เนี่ย Underband นะ ก็นะ พาเวรัสนี่จะใส่หมวกสีเขียวนะ คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้น Underband พาเวรัส รู้สึกว่าจะมีการเปรียบเทียบว่า Underband เนี่ย พาเวรัสเนี่ย มีความเหมือนกับไอตัวโปเกมอนในตำนานอย่างเชมี่นะ ผมก็เล่นโปเกมอนนะ ไม่ใช่ว่ามันรู้จักชื่อโปเกมอน ตัวที่รู้สึกว่ามันจะเหมือนเชมี่นะ ซึ่งมันแบบเรียกว่าแบบมีเมื่อก่อนเรียกหลายชื่อมาก เชเมน เชมี่ ช่างมันนะฮะ ช่างมัน ช่างมัน ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะ เนื่องจาก AU นี้แม่งมันมีหลายๆอย่างนะใน AU นี้ ซึ่งมันมีเรื่องราวน่ารักน่ารักที่มันรู้สึกว่าจะเยอะไปหน่อยนะ อย่างเช่น เอ่อ อะไรนะ Underband Swap นะ คืออะไรพอไปแล้วจาก Underband Swap เนี่ย คือมันจะใส่หมวกนะ คือเป็นพี่ชายนี่เอง ถ้าเกิดทุกท่านดูไม่ออก ตัวคอนแซนที่เป็นเป็นพี่ชายเนี่ย จะต้องใส่หมวกฮะ คือ AU เนี้ย คนเป็นพี่จะใส่หมวก คนเป็นน้องนั้นนะ จะไม่มีหมวกนะ เอาว่าอันนี้คือพอไปรัดของ Underband Swap นะ ก็เป็นสีเขียวใส่หมวก ซึ่งมันเป็นอะไรที่มุงมิงมากอะ เจออันไดของ AU นี้ที่แม่งไม่ใช่หนุ่มแว่น แม่งเป็นหนุ่มนักสู้ โอ้โห โอ้โห ผมรู้สึกว่านะยิ่งดูไปเรื่อยๆแม่งมีแต่ความน่ารักว่ะ ขอเก็บไว้เสพดูเองดีกว่า สำหรับวันนี้นะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ห้าเดือน